สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนค่ะ อากาศร้อนจัด สงสารน้องหมาน่าดูเลยค่ะทุกคน น้องเป็ดค่ะ ขนาดเปิดพัดลมจ่อให้ทั้งพัดลมฝ้าเพดานแล้วก็ตัวตั้งนะทุกคน พาออกมาเลาะดูหน้าบ้านค่ะทุกคน เวลาในขณะนี้ก็บ่าย 2ร้อนระอุเลยทุกคน เมื่อเช้านี้คุณหมอท่าน รื้อ สับปะรดสีนะ รื้อสับปะรดสีออกนะคะทุกคน ท่านจะเอาอะไรมาลงก็ไม่รู้ค่ะ จุ๊บเลยออกมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะวันนี้ ในสวนเนาะในสวนน้อยแล้วก็รอบๆบ้านนี่แหละจ้าทุกคนร้อนร้อนค่ะ ก็จะพาดูต้นคูณ ทุกปีมันจะมีดอกคูณ ห้อยเต็มไปหมดสีเหลืองอลาม อันนี้สงสัยป้าจุ๊บสงสัยว่าเขาคงจะ ไม่ให้เขาเติบโตมากไปกว่านี้แล้วค่ะ อาจจะหยอดน้ำยาตรงโคนต้น นะคะ เพราะว่า มันโตมากกว่านี้แล้วรากมันก็ใหญ่เนาะมันทะแยงเข้าไปในบ้านนะอาจจะทำให้พื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นอะไรเนี่ย แตกนะคะ ทุกคนค่ะที่บ้านโน้นนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ฝนลงคราวที่แล้วอ่ะเดือนกว่าแล้วนะ มาถึงวันนี้มีสภาพเป็นแบบนี้แสดงว่า เขาคงจะเอาน้ำยาหยอด ที่โคนต้น คูนแน่ๆเลยค่ะทุกคน เพื่อทำการ ถอนรากถอนโคนออกนะคะ ไม่ให้รากเขาเติบใหญ่ไปกว่านี้ไม่ให้ต้นคูณเขา เติบโตมากไปกว่านี้นะคะ ทุกคนคะ น่า จะใช่นะ เพราะว่าป้าจุ๊บก็เห็น คนที่เขาทำการกำจัดปลวก แล้วก็ ทหารที่ดูแลบ้านเนาะบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านของเสนะคะ เสในที่นี้ก็คือนายพลท่านหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน เขาก็เลย มันก็เลยไม่มีดอกให้เห็นนะคะเดือนกว่าแล้วอะ่ะ ปกติ จะสงกรานต์แล้วเนี่ยมันจะเหลืองอลามงามเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ปีนี้มีสภาพแบบนี้ค่ะ น่าจะใช่นะ ถ้าป้าจุ๊บเข้าใจน่าจะเข้าใจถูกแหละ เพราะว่าต้นอื่นยังเขียวอยู่ไหม ต้นอื่นต้นปีบต้น ดอกอื่นๆยังเขียว แต่ว่าต้นคูนต้นเดียวนะคะ เขาคงจะทำการขุดรากถอนโคนนะคะ ก็ขออนุญาตทุกคนจบคลิปก่อนนะคะ อากาศมันร้อนป้าจุ๊บออกมาถ่ายให้ดูแค่นี้เองค่ะทุกคนค่ะ แดดร้อนมาก เดี๋ยวตอนเย็นจะเอา สับปะรดสีไป ทิ้งถังขยะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ